สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเวลาเดิมเวลาดีแบบนี้นะคะ 11 นาฬิกาทางช่อง Komchadluek tv ค่ะอยู่กับดิฉันนยาและลุงแจ่มของเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็มีเรื่องเช่นเดิม
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่ของชาวบ้านทั้งนั้นนะครับที่เข้ามามากมายหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ
ร้องเรียนมา ค่ะ มีทั้งถูกหลอกก็มีนะคะมีทั้งเรื่องของ
อืม
ไป
ไปเที่ยวจอง
จ่ายเงินไปเที่ยวแล้ว
ตั๋วกันสายการบินก็ต้องระวัง
ค่ะ ไม่ได้ไปนี่
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังดูว่า
ค่ะ
ได้ไปหรือเปล่า <laughs> นะครับเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิคะแต่ว่ามีเรื่องที่แบบไม่ได้รับเงินคืนด้วยนะคะ
ครับ
รวมทั้งปัญหาทั่วไปที่มีการร้องเรียนมา
ครับ
จากนะคะบริเวณหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมีรถเข็นมาจอดเต็มเหมือนกัน
อืม เป็นถนนหรือเป็นที่ขายของ
นะอันนี้ก็ ไม่แน่ใจ
เมื่อก่อนนี้อยู่ฟุตบาทนะตอนนี้มาอยู่บนถนนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะอีกหน่อยก็คงต้องปิดถนนเป็นถนนคนเดิน
ค่ะ
ไม่ต้องมีรถแล้ว
<laughs> ก็รู้สึกจะใช้ผิดประเภทไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันในแต่ละเรื่องนะคะแต่ว่าก่อนจะไปเรื่องราวร้องเรียนต่างๆเนี่ยนะคะมา
ครับ ครับ อืม
บอกสิ่งดีๆกันก่อนนะคะ
บอกทุกวัน
บอกทุกวันอยากให้รวยทุกวัน
ทำไมครับ ทำไมต้องบอกทุกวันเพราะว่าจะมีคนรวยทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าท่านผู้ชมนะคะเพียงไปซื้อเครื่องดื่มโออิชิกรีนทีแบบนี้นะคะมาดื่มแก้กระหายนะคะทำให้สดชื่นด้วยแล้วก็ยังสามารถลุ้นทองคำด้วยนะคะเพียงกดดอกจัน494ค่ะตามด้วยรหัสใต้ฝากดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ เปิดฝาก่อนไหม
เปิดฝาก่อน
<laughs> เปิดฝาก่อนนะ
<laughs> แต่ประเด็นคือคนบางคนเนี่ยดื่มหลายๆคนเนี่ยลืม
อืม ครับ
ดื่มมาทิ้งฝาลุงแจม
อ๋อใช่ใช่เพราะเราเปิดแล้วก็วางละอืม
นะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าทิ้งนะคะเพราะว่านั่นเท่ากับทิ้งเงินล้าน
โอ้ขนาดนั้นเลย
นะ หรือว่าเนี่ยทุกๆวันนะคะส่งไปแล้วเนี่ยก็จะมีการลุ้นทองคำมูลค่า
ครับ
10,000 บาทแจกชั่วโมงละ5รางวัลเอาเป็นว่าทุกชั่วโมง
ทุกวันทุกชั่วโมงอืมครับ
นะคะแล้วก็ทุก6โมงเย็นลุ้นรวยอีกนะคะกับทองคำ
อืม
มูลค่า1ล้านบาทนะคะ
ครับ
1รางวัลนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยโอ้โห
อืม
2,460 รางวัลเลยนะคะ
แล้วส่งยังไงล่ะฮะส่งทั้งฝาไปหรือไงฮะ
ย้ำอีกครั้งนะคะเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะคะ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
และไปซื้อเครื่องดื่ม
ครับ
นะโออิชิกรีนทีมาดื่มนะคะรสไหนก็ได้นะจริงๆแล้วค่ะ
เปิดฝาขึ้นมา เปิดฝาขึ้นมาใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ ก็เปิดฝาขึ้นมานะคะย้ำกันอีกครั้งกดดอกจัน494นะคะดอกจัน
ครับ
นะคะตามด้วยรหัสใต้ฝานะคะมองดีๆกดผิด
อืม
<laughs> แล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกเท่านี้นะคะท่านผู้ชมก็จะสามารถลุ้นทองคำได้ค่ะ
ครับ ครับแต่คนแก่อาจจะลำบากหน่อยมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขนะครับ
ทำไมคะ ค่ะ ให้ลูกหลานดูก็ได้กดนะคะ
ให้ลูกหลานดูและกดให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
มาที่เรื่องของเรากันนะคะเรื่องแรกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่นะ
อืม ต้องเตือนกัน
ต้องเตือนกันแล้วก็
อืม
คนเนี่ยต้องชื่นชมเครือข่ายชุมชนคนบางนานะคะของเราเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้อย่างดีเลย
ครับ อืม ใช่ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบีบ
สวัสดีครับผมคุณบีครับคุณนยาและคุณอิอาคุณ
ี
ครับ
ลุงแจ่มนะครับ
ค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรคะ
ผม เครือข่าย ต้องรายงานตัวครับผมเครือข่ายคนบางนาครับผมอยู่
<laughs>
ค่ะ
สมุทรปราการครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ครับลายสมุทรปราการอืม
วันนี้ ใช่วันนี้มีเรื่องราวจะมาเล่าครับลุงแจ่มครับคุณนยาครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่เดิมๆอะฮะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดมาแล้วเมื่อ10-20 ปีมันก็ยังเกิดอยู่ นะครับคือเรื่องราวของมูลนิธิเถื่อน
ค่ะ อืม
มาออกมาเรียรายค่าผ้าห่อศพค่าโลงศพ
โอ้
อืมครับ
นะครับอาจจะดูเหมือนว่าอ๋อเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คราวนี้มันจะไม่ปกติแบบนี้ครับเมื่อท่านต้องออกมาทำงานนะครับ
ครับ
นะที่บ้านเนี่ยออกมาทำงานคนที่เหลืออยู่ในบ้านเป็นใครครับเป็นอากงอาม่าอาซิม
อืม
ลุงป้านาอาและเด็กๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีพี่เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับคนเหล่านี้ครับผมอยู่บ้านแท้ๆไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ก้าวไปเลย
ค่ะ
ภัยมากดกิ่งติ้งหน่องหาถึงบ้านนะครับ
อืม
อืม
พูดง่ายว่าแค่กดเปิดประตูออกมาเนี่ยก็จะเจอมูลนิธิเหล่านี้ซึ่งแต่งตัวเหมือนเปี๊ยบ
ค่ะ อืม
มีวิทยุสื่อสารนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีรถกระบะมาหนึ่งคันมีติดสัญญาณไซเรนอยู่ด้านบนมีติดสติ๊กเกอร์ดูเรียบร้อย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
และยิ่งทำให้น่าเชื่อกว่านั้นก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งเปิดมาโอเป็นรูปศพครับศพนานาชนิดศพหลายๆศพแล้วก็เรื่องเหมือนไปช่วยมาไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม มีเรื่องมีราวเล่ากันสมจริงว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเหมือนแป๊บเหมือนแป๊บซึ่งเรื่องราวแบบนี้ทุกท่านอาจจะเคยชินที่ผมพูดนะเจอกันตามใต้สะพานลอยนะครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันก็เคยเจอคุณบีบีใช่ค่ะคุณบีบีดิฉันก็เคยเจอเหมือนกันแต่ว่า
<laughs>
เจอไหม
เจอเหมือนกันค่ะก็คือมาเรี่ยรายไม่ลุกลามมาถึงบ้าน
แต่เขาก็ไม่ลุกลามไปถึงบ้านไม่ใช่เหรอ ก็อยู่ข้างถนนบ้างอยู่ตรงสะพาน
ครับ
ถ้าเราไม่
ลอยบ้าง
ใช่
สนใจก็ผ่านเลยไปนะคะเพราะว่า
ใช่แต่นี่มาหาถึงบ้านเลยนะ
ใช่
ค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าไม่แน่ใจ
ฮะ ภัยถึงบ้านเลย
ว่ามีถึงขั้น
ไปถึงบ้านแล้วทำไงฮะกดออดแล้วทำไง
ค่ะ
ตอนนั้นกดกริ่งครับแล้วก็ทางเขาจะแสดงบัตรก่อนผมมาจากมูลนิธิแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วมาเปิด เขาว่าเหมือนหนังสือให้ดูบอกว่าเนี่ยผมได้รับการอนุญาตมาจากท่านนี้ท่านนี้แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งหลักความจริงในการมาเรียอะไรแบบนี้ต้องได้รับอนุญาตมาจากทางหัวหน้าของจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับใช่
ซึ่งคนธรรมดาเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับผม
ไปเรียอะไรไปไม่ได้ครับผิดกฎหมายครับครับ
ถูกต้องครับลุงแจ่ม
อืม
จากนั้นบอกว่าเอาบริจาคไหมครับผ้าห่อศพหรือโลงศพนะครับเอาไปช่วยเหลือ
เอาเท่าไหร่
นะครับ
อืมบางทีบางรายตกคนละเท่าไหร่คะ
ซึ่ง
เท่าไหร่ฮะ
เอาเป็นแต่งต่ำ200ขึ้นนะครับ
อืม
ครับอืม
ค่ะ
และคนที่อยู่ในบ้านก็เป็นอากงอาม่าลุงป้าน้าอาใช่ไหมก็อยากทำบุญมา
ค่ะ
delivery ถึงบ้านกันเลยทีเดียวก็เลยทำบุญไป
ครับ ตอนนี้กำลัง
อืม
นะครับ
ระบาดที่ไหนครับคุณบีบีครับ
อ๋อช่วงนี้มาในเขตสำโรงเหนือสมุทรปราการครับ
อ๋อข้างบ้านเรานี่เอง
ใช่
อืมครับครับ
ตอนนี้แอร์มาเขาจะกินเป็นโซนนะเป็น area มา
อืมอันนี้ระบาด
ครับ
เรื่อยๆ
เยอะมากนะคะแถวแถวสำโรงสมุทรปราการ
อืม ก็ต้องระวังตัว
ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นจริงๆไม่แปลกใจที่หลายๆท่านเชื่อใช่ไหมคะคุณบีบีเพราะแต่งกาย
ใช่ ถูก
เหมือนทุกอย่าง
เหมือนเจ้าหน้าที่มูลนิธิเลย
ใช่มีวิทยุสื่อสารนะครับมี
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างซึ่ง
ครับ
ต้องได้รับการอนุญาต
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คุณบีบีจะเตือนว่าอะไรครับ
จะเตือนอย่างแรกเลยนะครับ
วันนี้
ก็คือว่าคุณที่ฟังรายการนี้ที่ดูรายการนี้เนี่ย
ครับ
ให้ย้อนกลับไปที่บ้านคุณครับ ว่าที่บ้านคุณเนี่ยมีใครอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อืม
นะครับตัวคุณไม่โดนแน่ๆแล้วเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่คนที่บ้านคุณไม่รู้นะ
ครับ
อืม
ครับโทรกลับบ้านนิดนึงครับ บอกว่าถ้าอากงอาม่าอาแปะอาซิมเจอแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องไปรับเลยแค่เปิดประตูก็พลาดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แค่เปิดมาเนี่ยเขาก็สอด
อืม
อืม
ส่องแล้วว่าบ้านเนี่ย
อืม
มีอะไรข้างในยังไงบ้าง
อ๋อ
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะเคย
ครับ
ผมจะบอก
มีเหตุไหมคะค่ะ
อืม
เดี๋ยวนิดนึงนะครับ มูลนิธิจริงๆเขาไม่เดินเรี่ยรายแบบนี้นะครับฟันธง
อืมกำลังถามเลย
ครับ
เพราะ
ค่ะ
ฟันธง
ผมรู้จักกันเยอะนะครับ
<laughs> ฟันธงเลย
ค่ะ ค่ะไม่มีมาเดินเรี่ยไรแบบนี้
ครับ
แน่นอนไม่มีแน่นอน
หรือตามตลาดนัดหรือตามตลาดนัดหรือตาม
อืม
ไม่มีแน่นอนนะครับ
สะพานลอยค่ะ
อืม
เพราะว่ามูลนิธิมีสองประเภทคือหนึ่งเป็นมูลนิธิที่ได้เงินเดือนประจำจากมูลนิธิกับอาสาสมัคร ซึ่งอาสาสมัครไม่มีพฤติกรรมแบบนี้1,000,000%ถ้ามีเขาจะไล่ออกเลยครับ
ครับครับอืม
ค่ะ ค่ะงั้น
อืม
เราถ้าเราเจอเนี่ยไม่ว่าจะมาตามสะพานลอยตาม
ครับ
พื้นที่สาธารณะหรือว่ามาที่บ้านเนี่ยต้องเตือนคนใกล้ตัวของเรานะคะ
ใช่ถูกต้อง
อืมครับ
ว่าไม่ควรจะต้องเปิดประตูรับเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
ใช่ใช่บอกว่ามันไม่มีจริงในโลกอะครับพวกนี้ว่าถ้าไปทำบุญ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยคุณไปทำที่ศาลเจ้านะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปทำที่มูลนิธิโดยตรงนะครับ แบบนี้ไม่มีจริงในโลกเตือนอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภัยนะเตือนให้รู้กันเอาไว้
นะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าที่สมุทรปราการ2-3
ใช่
วันนี้จะมีปัญหาเรื่องจราจรใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเขาจะรื้อครับลุงแจมหรือสะพานลอยออกไปเลยครับสะพานลอยที่หน้าตลาดสังกะสี
จะรื้อสะพานอะไรสักอย่าง ที่ไหนฮะ
ณตลาดไหนนะคะ
อ๋อฮะ ฮะ
ตลาดไหนนะคะ
นะครับจะแนะนำตลาดสังกะสีเนี่ยเป็นตลาดที่อยู่ก่อนโรงเรียนนายเรือ
ตลาดสังกะสี ค่ะ
ครับ
นะครับเขาจะรู้จักกันในโซนนี้ก็คือตลาด ตรงข้ามเนี่ยจะเป็นโรงงานผลิตสังกะสีครับเขาเลย
อืม
ค่ะ
เรียกว่าตลาดนัดสังกะสีครับ
อ๋อรื้อสะพาน
รื้อแล้วมันจะมีผลอะไรล่ะ
ผลอย่างแรกนะลุงแจ่มตลาดนัดแห่งนี้คนเยอะมากเป็นตลาด
ฮะ
อืม
นัดนะครับแบบว่าแบกระดินแต่ว่าคนเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าสะพานลอยนี้ไปปุ๊บเขาจะสร้างทางม้าลายให้นะครับ
เอาละคนข้าม
แต่ ถูกถ้าเมื่อมีทางม้าลายเนี่ยครับปัญหามาแน่นอนคืออุบัติเหตุครับ 1,000,000% ครับ
ฮะ อ๋อครับ ครับ
นะครับเพราะว่าที่นี่รถเยอะแล้วรถส่วนมากเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งกันเร็วพอสมควร
อืม อืม ครับ
นะครับอย่างที่สองถ้าช่วงเย็นจะเกิดอาการรถติดหนักขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ให้เตรียมใจนิดหนึ่งแต่ว่าเตรียมใจเพื่ออนาคตครับเพื่อรถไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาก็อดทนกันนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อจะสร้างรถไฟฟ้าว่างั้นเถอะก็เลยต้องรื้อสะพานออก
ใช่รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับลุง
อ่า สูงเท่ากันพอดี
ก็เลยต้อง เอา
<laughs> สูงเท่ากันพอดี
เคลียร์พื้นที่ก่อนใช่ไหมคะ
ต้องรื้อออก
ถูก
อืม
ต้องเคลียร์ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ลุงเนาะ
ครับ
จะใช้เวลานานไหมคะตอนนั้น
ก็
เมื่อไหร่ฮะ
เราไปสอบถามเขา
โอ้โห
เมื่อ
ก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณ4 ปีครับ
ฮะ
โอ้โฮ
เหรอฮะไม่รื้อสะพานเมื่อไหร่
แต่ว่าตรงจุดรื้อสะพานเนี่ยค่ะหมายถึงรื้อสะพานเนี่ยจะต้องติด
อ๋อหรือสะพานแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแค่คืนเดียวก็ออกไปหมดแล้วครับท่านครับ
ค่ะ อ๋อ
วันนี้ใช่ไหมวัน
งั้นวันนี้ต้องเตือนกันใครจะใช้เส้นทางนั้นนะคะอาจจะต้อง
ให้ระวังนะรถติด
ใช่
ระมัดระวังว่าติดอยู่แล้วปกติก็
แน่
ใช่
ติดอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ อย่างแรกหนึ่งรถติดสองระมัดระวังคนที่ข้ามไปจับจ่ายครับข้ามไปข้ามมาจะเยอะครับ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณบีบีครับ
ขอบคุณมากนะ
สวัสดีลุง
ครับ
คะ
แจ่มคุณยาสวัสดี
จากลาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สมุทรปราการนะครับที่เข้มแข็งของเรานะฮะในเครือข่ายบางนานี่เองครับ
มี เข้มแข็งจริงเพราะว่าเป็นหูเป็นตากันตลอดเลยเพราะว่าคุณบีบีเองก็รับข้อมูลมาจากทางประชาชนทั่วไปที่เป็นเครือข่ายของเรามาเป็นเครือข่ายกันเยอะๆนะคะเพราะว่า
ตลอดเวลาเลยฮะทั้งวันทั้งคืน ครับ เนี่ย ใช่ครับ
ภัยต่างๆนะคะเรื่องของ
อืม
ปัญหาความเดือดร้อนหรืออาชญากรรมก็ดีเนี่ย
ครับ
ถ้าเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาก็จะ
อืม
ทำให้ลดตรงนั้นไปได้
มีอีกเรื่องหนึ่งที่วันก่อนจำได้ไหมฮะเราคุยกันว่าเอ๊ะทำไมไอทีของเราหรือว่า ธุรกิจซอฟต์แวร์อะไรต่างๆของเราทำไมมันถึง
ค่ะ
ชนะพม่าอยู่ประเทศเดียวในอาเซียนวัดแล้วเนี่ย10ประเทศทั้งๆที่เราน่าที่จะ
ความหมาย <chuckles>
เจริญกว่าเขานะ
ค่ะความหมายของลุงแจ่มที่บอกว่าชนะพม่านี่คือว่า
เราอยู่อันดับ 9อ่ะ เออ
เราควรจะต้องนำหลายๆประเทศในอาเซียนเพื่อนบ้านเนี่ยไปไกลเพราะว่าเรามาก่อนๆแล้วใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับเพราะก็พอดีไปอ่านหนังสือพิมพ์
อืม
Komchadluek เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าขนาดมี
ค่ะ
ประชุมคณะกรรมการบอร์ดซอฟต์แวร์เพื่อการส่งออก
อืม
ปรากฏว่า ผู้อำนวยการไม่เข้าประชุมด้วยเพื่อที่จะวางแผนในอีก3ปีข้างหน้า
อืม
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เราก็พยายามติดต่อไปที่ผู้อำนวยการว่าทำไมไม่เข้าประชุมเพราะการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ใช่ไหมจะได้รู้ว่าก้าวไปทางไหน
ค่ะ
บอกยุ่งไม่ว่าง <laughs> อะไรทำนองนี้
โอ้โฮการให้ความสำคัญนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เราก็ไม่รู้ว่าทำไมก็คณะกรรมการบริหาร
ค่ะ
ของ ซอฟต์แวร์
ค่ะ
เนี่ยก็เลย มีความกังวลมาก
อืม
ไปฟังเขาดูหน่อยดีไหม
ใช่ค่ะไปคุยกันหน่อยนะคะว่าทิศทาง
ครับ